จักรพรรดิมู่จงแห่งราชวงศ์ชิง หรือจักรพรรดิอี้หวงตี้ พระโอรสลำดับที่หนึ่งในจักรพรรดิเสียนเฟิง กับพระนางฉือสี่ฮองไทเฮา จากสกุลนาล่าเผ่าเย่เฮ่อ พระนามเดิมอ้ายซินเจ๋อหลัวใจฉุน ประสูติในปีเสียนเฟิงที่ 6 เดือน 3 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1856 ในปีเสียนเฟิงที่ 11 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1861 อ้ายซินเจียหลัวใจฉุน เสด็จเสวยราชสมบัติเป็นจักรพรรดิ ใช้ชื่อปีรัชศกประจำพระองค์ว่าถงจื้อ ขณะขึ้นครองราชย์มีพระชนษา 5 ปี ในปีเสียนเฟิงที่ 3 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1853 กลุ่มกบฏไท่ผิง นำโดยหงซิ่วฉวน เข้ายึดเมืองหนานจิง สถาปนาเป็นเมืองหลวง และเปลี่ยนชื่อเป็นเทียนจิง ประกาศตนเป็นเทียนหวัง ราชสำนักชิงต้องปราบปรามกบฏไปจนตลอดรัชสมัยของจักรพรรดิเสียนเฟิง ในรัชสมัยของจักรพรรดิเสียนเฟิง นอกจากปัญหากบฏภายในประเทศแล้ว ราชสำนักชิงยังถูกกดดันอย่างหนัก จากภัยคุกคามของชาติตะวันตก ทั้งอังกฤษและฝรั่งเศส จนนำไปสู่จุดเริ่มต้นของสงครามฝิ่นครั้งที่สอง ในปีเสียนเฟิงที่ 6 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1856 พระชายาอี้ผินมีพระประสูติการพระโอรส องค์ชายใจฉุน หลังจากนั้นจักรพรรดิเสียนเฟิงก็แต่งตั้งพระชายาอี้ผิน เป็นพระมเหสีอี้เฟย ในปีเสียนเฟิงที่ 7 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1857 จักรพรรดิเสียนเฟิงเลื่อนฐานันดรศักดิ์พระมเหสีอี้เฟย เป็นพระมเหสีเอกอี้กุ้ยเฟย ในปีเสียนเฟิงที่ 10 เดือน 8 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1860 กองกำลังอังกฤษและฝรั่งเศส บุกโจมตีกรุงปักกิ่ง เข้าปล้นทรัพย์สินสิ่งของมีค่า เผาทำลายพระราชวังชิงอีหยวน และพระราชวังหยวนหมิงหยวนเสียหายหนัก จักรพรรดิเสียนเฟิง พระมเหสี พระชายา พระสนมและเชื้อพระวงศ์บางส่วน ต้องเสด็จลี้ภัยไปพำนักที่พระราชวังเมืองเฉิงเต๋อ ในปีเสียนเฟิงที่ 11 เดือน 7 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1861 จักรพรรดิเสียนเฟิงเสด็จสวรรคต ขณะพระชนมพรรษา 30 พรรษา โดยแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการ 8 คน เพื่อให้ช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆ คณะผู้สำเร็จราชการทั้ง 8 ส่วนใหญ่เป็นเชื้อพระวงศ์ ราชบุตรเขย และขุนนางชั้นผู้ใหญ่ จักรพรรดินีเซี่ยวจนเสียนฮองเฮาและพระมเหสีเอกอี้กุ้ยเฟยพระมารดาขององค์ชายใจฉุนได้เลื่อนฐานันดรศักดิ์เป็นฮองไทเฮาในเวลานั้นที่เมืองเฉิงเต๋อกำลังเตรียมอัญเชิญพระศพจักรพรรดิเสียนเฟิงกลับกรุงปักกิ่งและเตรียมสถาปนาองค์ชายใจฉุนพระชนษา6 ปีขึ้นเป็นจักรพรรดิผู้สำเร็จราชการ3คนที่เป็นเชื้อพระวงศ์เกรงว่าพระมเหสีเอกอี้กุ้ยเฟยและกลุ่มขุนนางที่สนับสนุนจะขึ้นมามีอำนาจจึงหาทางขัดขวางไม่ให้พระมเหสีและเหล่าเชื้อพระวงศ์เดินทางกลับเมืองหลวง สารลับขอความช่วยเหลือถูกส่งถึงองค์ชายหกอี้ซินและองค์ชายห้าอี้ซวนพระอนุชาของจักรพรรดิเสียนเฟิงว่าฮองไทเฮาทั้งสองรวมถึงองค์ชายใจฉุนกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากต้องการเดินทางกลับวังหลวงโดยด่วนในระหว่างย้ายที่ประทับจากเมืองเฉิงเต๋อกลับสู่เมืองหลวงพระพันปีฉืออานและพระพันปีฉือสี่ได้ร่วมมือกับองค์ชายหกกงชินหวังอี้ซินทำการรัฐประหารยึดอำนาจจากคณะผู้สำเร็จราชการ ผู้สำเร็จราชการ3คนที่เป็นเชื้อพระวงศ์แมนจูจากราชสกุลอ้ายซินเจียหลัวถูกจับกุมข้อหาปลอมแปลงราชโองการใช้อำนาจโดยมิชอบข่มขู่เชื้อพระวงศ์ชั้นสูงถูกตัดสินโทษประหารชีวิต ในปีเสียนเฟิงที่11 เดือน 9 เหล่าสตรีวังหลังจึงเสด็จกลับสู่พระราชวังอย่างปลอดภัย องค์ชายใจฉุนพระชนษา5 ปีเสด็จขึ้นครองราชย์ใช้ชื่อปีรัชศกประจำพระองค์ว่าถงจื้อพระนางฉืออานฮองไทเฮาและพระนางฉือสี่ฮองไทเฮาทั้งสองพระองค์ออกว่าราชการร่วมกันหลังม่านแทนจักรพรรดิที่ยังทรงพระเยาว์โดยมีกงจงชินหวังอี้ซินรับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาและบริหารราชการแผ่นดินพระนางฉือสี่ฮองไทเฮาทรงรับเอาองค์หญิงหลงโซ่พระธิดาของกงจงชินหวังมาเป็นพระธิดาบุญธรรมเนื่องจากทรงระแวงว่าองค์ชายหกจะคิดล้มล้างอำนาจ พระนางฉืออานฮองไทเฮาเป็นสตรีอ่อนโยนเป็นที่เคารพรักและยำเกรงของคนทั้งวังทรงสนับสนุนให้จักรพรรดิถงจื้อมีโอกาสว่าราชการด้วยพระองค์เอง ขณะที่พระนางฉือสี่มีแต่คนเกรงกลัวไม่มีใครกล้าเข้าใกล้จักรพรรดิถงจื้อจึงทรงเคารพและเชื่อฟังคำสอนของพระนางฉืออานฮองไทเฮามากกว่าพระนางฉือสี่พระมารดาแท้ๆ ในปีถงจื้อที่3ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1864 กองกำลังต้าชิงเข้าปิดล้อมยึดคืนเมืองหนานจิงจากกลุ่มกบฏไท่ผิงได้สำเร็จ หงซิ่วฉวนผู้นำกลุ่มกบฏเสียชีวิตเพียงไม่กี่สัปดาห์ก่อนการล่มสลายของหนานจิงอาณาจักรสวรรค์การเสียชีวิตของหงซิ่วฉวนทำให้กลุ่มกบฏไท่ผิงไร้ผู้นำ ในปีครองราชย์ที่ 5 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1866 สงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อยาวนาน ระหว่างราชสำนักชิง กับกลุ่มกบฏไท่ผิงก็สิ้นสุดลง ถึงแม้กลุ่มกบฏจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่สำหรับราชวงศ์ชิง การปราบปรามกลุ่มกบฏไท่ผิง เป็นชัยชนะที่แสนสาหัส สงครามกลางเมืองฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า 10 ล้านคน ในปีถงจื้อที่ 9 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1870 องค์หญิงหลงโซ่ พระธิดาของกงชินหวังอี้ซิน ได้รับเลื่อนฐานันดรศักดิ์เป็นกู้หลุนกงจู เสกสมรสกับจื้อตวนจากสกุลฟู่ฉา พระโอรสขององค์หญิงโซ่เอิน พระธิดาในจักรพรรดิเต้ากวง กับจิงโซ่ ญาติฝ่ายพระมารดาของพระนางฉือสี่ ในปีถงจื้อที่ 11 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1872 จักรพรรดิถงจื้อ พระชนมายุ 17 พรรษา ถึงวัยที่จะมีคู่ครอง ทรงรับสตรีจากสกุลซีหลินเจียหลัว มาเป็นพระสนม แต่งตั้งให้เป็นพระสนมชั้นกุ้ยเหริน พระพันปีฉืออานและพระพันปีฉือสี่ จึงเห็นว่าควรมีการคัดเลือกสตรีเพื่อมารับตำแหน่งฮองเฮา โดยคัดเลือกจากฐานะครอบครัวเป็นหลัก สตรีที่ผ่านการคัดเลือกมีเพียง 4 คน สตรีคนแรกมาจากสกุลอาลูเทอร์ ธิดาของฉงฉี เชื้อสายมองโก ขุนนางระดับ 4 ในสภาบัณฑิตฮั่นหลิน ประจำราชวงศ์ชิง สตรีคนที่ 2 จากสกุลอาลูเทอร์ ธิดาของไซซ่างอา ขุนนางระดับเสนาธิการทหาร และคุมกรมคลัง ขุนนางขั้นหนึ่ง สตรีคนที่ 3 จากสกุลฟู่ฉา ธิดาของเฟิ่งซิ่ว ขุนนางบริหารระดับหัวหน้างาน ขุนนางขั้น 5 เป็นสตรีที่พระนางฉือสี่ทรงโปรดปรานมาก อยากให้รับตำแหน่งฮองเฮา สตรีคนสุดท้ายมาจากสกุลเหอเซอร์ลี่ ธิดาของฉงหลิง ขุนนางขั้น 5 ตำแหน่งนายอำเภอ หากพิจารณาจากสตรีทั้ง 4 คน ผู้ที่เหมาะสมที่สุดคือธิดาของไส้ซางอา แต่พระนางฉือสี่ไม่ชื่นชอบ เพราะเป็นลูกครึ่งมองโกแมนจู และมารดาของพระนางยังเป็นธิดาขององค์ชายตวนหัว ผู้สำเร็จราชการที่พระนางฉือสี่เคยพระราชทานแพรขาว ฝ่ายพระนางฉืออานนั้นทรงสนับสนุนธิดาของฉงฉี ซึ่งมีศักดิ์เป็นญาติของพระองค์ จึงแนะนำให้จักรพรรดิถงจื้อเลือกธิดาของฉงฉี ส่วนพระนางฉือสี่ก็เสนอให้เลือกธิดาของเฟิ่งซิ่วจากสกุลฟู่ฉา แต่ในที่สุดจักรพรรดิถงจื้อก็ตัดสินพระทัยเลือกธิดาของฉงฉีจากสกุลอาลูเทอร์ สตรีที่พระนางฉืออานทรงสนับสนุน ทำให้พระนางฉือสี่ทรงกริ้วมาก ที่จักรพรรดิถงจื้อไม่เลือกสตรีที่พระนางหมายตา ทำให้เกิดความบาดหมางใจกันระหว่างแม่ลูก นอกจากนี้พระนางฉือสี่ยังพานโกรธไปถึงพระนางฉืออานไทเฮา ในเดือน 9 ของปีถงจื้อที่ 11 สตรีจากสกุลอาลูเทอร์ธิดาของชงฉีที่ได้รับการสนับสนุนจากพระนางฉืออานไทเฮาได้รับสถาปนาเป็นฮองเฮาพระนามเซี่ยวเจ๋ออี้ฮองเฮา ส่วนสตรีคนอื่นๆจักรพรรดิถงจื้อทรงรับไว้เป็นพระมเหสีและพระชายาสตรีจากสกุลฟู่ฉาที่พระนางฉือสี่ทรงโปรดได้รับแต่งตั้งเป็นพระมเหสีหุยเฟยสตรีจากสกุลอาลูเทอร์ธิดาของไส้ซางอาได้รับแต่งตั้งเป็นพระชายาสุนผิน และสตรีจากสกุลเหอเซอร์ลี่ได้รับแต่งตั้งเป็นพระชายาหยูผินฮองเฮาจากสกุลอาลูเทอร์เป็นสตรีฉลาดมีความรู้ความสามารถที่โดดเด่นกริยามารยาทเรียบร้อยบิดาเป็นถึงจอหงวนพระชนมพรรษาแก่กว่าจักรพรรดิ2 ปีจักรพรรดิถงจื้อทรงรักและหลงไหลฮองเฮามาก ในปีถงจื้อที่ 13 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1873 จักรพรรดิถงจื้อมีพระชนมายุครบ 18 พรรษาซึ่งถือว่าทรงบรรลุนิติภาวะ และสามารถบริหารราชการแผ่นดินได้โดยพระองค์เองแล้วก็ทรงคิดออกว่าราชการด้วยพระองค์เอง พระนางฉืออานก็ทรงเห็นด้วย ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ทั้งสองจึงถือว่าพ้นจากตำแหน่ง แต่พระนางฉือสี่ไทเฮายังคงกำกับการบริหารราชการแผ่นดินอยู่เช่นเดิม เนื่องจากจักรพรรดิถงจื้อทรงเอาแต่พระสำราญกับฮองเฮาจนถึงขนาดละเลยพระมเหสีและพระชายาองค์อื่นๆพระนางฉือสี่จึงพยายามกีดกันไม่ให้ทั้งสองได้พบกันและทรงตักเตือนสั่งสอนจักรพรรดิถงจื้อและฮองเฮาว่าทั้งสองพระองค์ยังพระชนมายุน้อยเกินไปสมควรกลับไปศึกษาการบริหารบ้านเมืองให้เข้าใจถ่องแท้เสียก่อนพร้อมกับส่งขันทีในพระองค์เข้าไปจับตาดูความเคลื่อนไหวของจักรพรรดิถงจื้ออย่างใกล้ชิด หลังจากที่ทรงทราบว่าทั้งสองพระองค์ไม่นำพาคำสั่งสอนจึงมีพระสวนีเด็ดขาดให้จักรพรรดิใส่พระทัยราชกิจมากขึ้น จักรพรรดิถงจื้อก็ได้แต่ตกปากรับคำ ไม่ว่าจักรพรรดิถงจื้อจะทำอะไรก็ไม่เคยได้รับความไว้วางพระทัยขัดหูขัดตาไม่ถูกใจพระมารดาไปทุกเรื่องแถมยังถูกตำหนิให้อับอายต่อหน้าขุนนางชั้นผู้ใหญ่ไม่เว้นแม้แต่ขันทีหรือนางกำนัล เมื่อเกิดความเครียดและกดดันมากๆจักรพรรดิถงจื้อก็ทรงระบายกับเราขันทีด้วยการทุบตีทำร้ายจักรพรรดิถงจื้อทรงมีดำริจะซ่อมแซมบูรณะพระราชวังหยวนหมิงหยวนที่ถูกเผาทำลายเมื่อครั้งสงครามฝิ่นครั้งที่สองโดยทรงปรารภว่าเพื่อถวายเป็นของขวัญแด่พระพันปีหลวงทั้งสองซึ่งความจริงแล้วทรงมีพระประสงค์จะให้พระนางฉือสี่เสด็จแปรพระราชฐานไปให้ไกลจากพระราชวังหลวงเพื่อที่จะทรงบริหารราชกิจบ้านเมืองได้โดยไม่ต้องมีผู้ใดคอยควบคุมอีกต่อไป ซึ่งความคิดนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากฮองเฮา แต่การจะบูรณะพระราชวังหยวนหมิงหยวนต้องใช้เงินจำนวนมาก เสียงบประมาณแผ่นดินโดยไม่จำเป็น เหล่าขุนนางจึงพากันคัดค้าน จักรพรรดิถงจื้อจึงมีราชโองการสั่งปลดเชื้อพระวงศ์และขุนนางชั้นผู้ใหญ่หลายคน รวมถึงกงจงชินหวังอี้ซิน จนสร้างความวุ่นวายให้กับราชสำนัก พระนางฉือสี่จึงถือโอกาสยึดอำนาจบริหารคืน พร้อมกับยกเลิกราชโองการสั่งปลดเชื้อพระวงศ์และขุนนางชั้นผู้ใหญ่ จักรพรรดิถงจื้อทรงเสียพระทัยเป็นอย่างมาก ที่มิอาจทรงบริหารพระราชอำนาจได้อย่างเด็ดขาด หลังจากนั้นไม่นาน ฮองเฮาจากสกุลอาหลู่เทอก็ทรงตั้งครรภ์ จักรพรรดิถงจื้อดีพระทัยมาก แต่พระนางฉือสี่และฮองเฮานั้นไม่ค่อยจะลงรอยกัน เพราะฮองเฮานั้นทรงสนับสนุนจักรพรรดิถงจื้อพระสวามีในหลายๆเรื่อง หลายครั้งที่พระนางฉือสี่พยายามหาเรื่องฮองเฮา แต่ฮองเฮาก็เสียดสีว่าพระองค์เป็นฮองเฮาที่ได้รับการสถาปนาอย่างถูกต้อง เพื่อให้ทำหน้าที่ดูแลวังหลัง พระนางฉือสี่ที่ไม่เคยมีตำแหน่งฮองเฮา จึงทรงพิโรธหนัก ทั้งสองชิงชังกันเรื่อยมา เข้าทำนองแม่ผัวลูกสะใภ้ ฝ่ายพระนางฉือสี่เอาคืนด้วยการสั่งห้ามจักรพรรดิถงจื้อกับฮองเฮาพบเจอกัน โดยอ้างว่าเพื่อรักษาสายเลือดของจักรพรรดิในครรภ์ จักรพรรดิถงจื้อทรงพิโรธมาก ทรงไม่เสด็จไปหาพระมเหสีและพระชายาองค์อื่นๆ แต่ประชดตัวเองด้วยการเสด็จหนีออกไปเที่ยวนอกพระราชวัง เสพสุขกับสตรีในหอนางโลม กระทั่งอยู่ๆก็ทรงประชวรหนัก ด้วยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แม้แต่เหล่าเชื้อพระวงศ์ก็ไม่กล้าเข้าใกล้ กลัวว่าจะเป็นโรคติดต่อ มีเพียงฮองเฮาที่ประทับร่วมกับพระสวามี พระนางฉือสี่เกรงว่าเรื่องดังกล่าวแพร่งพรายออกไปจะไม่ดี จึงประกาศว่าจักรพรรดิถงจื้อประชวรด้วยโรคไข้ทรพิษ จักรพรรดิถงจื้อประชวรหนัก ไม่สามารถออกว่าราชการได้ พระนางฉืออานและพระนางฉือสี่จึงต้องกลับมาเป็นผู้สำเร็จราชการ ออกว่าราชการหลังม่านร่วมกันอีกครั้ง เมื่ออำนาจกลับคืนสู่พระนางฉือสี่ในปีถงจื้อที่ 13 เดือน 11 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1874 พระนางฉือสี่ก็แต่งตั้งพระมเหสีฮุ่ยเฟยจากสกุลฟู่ฉา ขึ้นเป็นหวงกุ้ยเฟย ทั้งที่ฮองเฮาจากสกุลอาหลูเทอร์ยังทรงดำรงพระชนชีพ ในเดือน 12 ปีเดียวกัน จักรพรรดิถงจื้อเสด็จสวรรคต ขณะพระชนมพรรษาเพียง 19 พรรษา ไร้ทายาทในการสืบราชบัลลังก์ ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วจักรพรรดิถงจื้อทรงเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หรือประชวรจากไข้ทรพิษ หลังจากนั้นไม่นาน ในปีกวงซี่ที่ 1 เดือน 2 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1875 พระนางเจียซุนฮองเฮาจากสกุลอาลูเทอร์ก็ผูกพระศอเสด็จสวรรคตทั้งๆที่ยังทรงพระครรภ์พระนางฉือสีให้ประกาศว่าฮองเฮาทรงกระทำเช่นนั้นเพราะรักและคิดถึงเสียพระทัยต่อการจากไปของพระสวามีจึงผูกพระศอสวรรคตตามสิริพระชนมพรรษา 21 พรรษา